สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update อีกครั้งนะครับ ในวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวของ ผู้ชายคนหนึ่งครับ กูรูครับ กูรูชื่อดังอดีตนักเตะของทีม หงส์แดงลิเวอร์พูล อดีตเป็นตำนานของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูล ที่ออกมาพูดถึงนักเตะ manchester united สองราย ในปัจจุบันนะจริงเขาเคยพูดมาแล้วหลายรายเหมือนกัน เขาก็คือแกรมซูเนตครับ แกรมซูเนตออกมาพูดถึง ผมไล่ทีละคนแล้วกัน พูดถึง คาเซมิโร่ กองกลางตัวรับชาวบราซิลที่ ทีมแมนยูตอนนี้กำลังโชว์ผลงานได้ดีนะครับ แล้วก็แฟนบอลก็รู้สึกว่าอุ่นใจจริงๆที่มีนักเตะคนนี้ลงสนามช่วยในเกมแดนกลาง ลดภาระในแดนหลังให้กับทีม แต่แกรมซูเนตนะบอกว่าคาเซมิโร่เนี่ยไม่ได้เก่งเลย ไม่ได้มีความเก่งอะไรขนาดนั้นเลย เขาเพียงแต่แค่มีโอกาสได้เล่นกับนักเตะที่เจ๋งๆนะครับไม่ใช่แข่งเป็นใช่เป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่อะไรเลย ไม่เคยได้ใกล้เคียงกับจุดนั้นด้วยนะครับ ผมคิดว่าเขาจะจ่ายบอลก็ไม่ดี ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่ เขาแค่โชคดีที่ได้เล่นให้กับเรอัลมาดริด เอ่อ ผมไม่เคยตื่นเต้นเลยที่ได้ดูกับได้ดูคาเซมิโร่เล่น เขาอายุ สามสิบ ปีแล้วครับ ทำไมยังมีค่าตัวถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว มันไม่คุ้ม ผมว่ามันไม่คุ้มค่า เออ เขาว่าคาเซมิโร่ไม่ได้เก่งขนาดนั้น นี่หนึ่งรายที่เขาพูดถึง อีกหนึ่งรายครับ อลิซานโด มาร์ติเนส เคยพูดแล้วตั้งแต่ช่วงต้นๆที่มา ตั้งแต่ย้ายมา ตอนนี้พูดอีก ยังยืนยันว่า ลิซานโด มาร์ติเนส เนี่ย ไปได้ไม่ดีไปกว่านี้หรอก จริงๆ ถ้าตอนนี้ดีเลยนะ ไม่ดี เขาเรียกอะไร เดี๋ยวจะเผยจุดอ่อนมาให้เห็นจนได้แหละ โดยสุดท้ายก็กลับมาที่เดิมนะ ที่เขาเคยว่าคือ สุดท้ายที่ความสูง ระดับนี้ของเขาเนี่ย มันสู้กับนักเตะในพรีเมียร์ลีกไม่ได้หรอก ลิซานโด มาร์ติเนส จะกลายเป็นจุดบอดของทีมพอพูดอย่างนี้เสร็จ อดีตนักเตะแมนยูที่เป็นกูรูเช่นเดียวกันอย่างริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยก็ออกมาบอกว่า เฮ้ย ดูบอลบ้างนะ <laughs> ดูเกมบ้าง ดูเกมการแข่งขันบ้าง ไม่ใช่ว่าออกมาพูดสักแต่ว่าพูดอย่างเดียว คุณช่วยดูเกมการแข่งขันของเขาด้วยก่อนจะออกมาพูดอะไร ไม่ใช่วิจารณ์ไปด้วยความที่แบบ คือเห็นส่วนสูงแล้วก็บอกแล้วเล่นไม่ได้หรอก เล่นไม่ได้หรอก ไปดูเกมบ้าง ริโอเฟอร์ดินานด์ก็บอกแบบนี้ นะครับในฝั่งของแกมซูเนตเนี่ย เขาไม่ได้โต้กันนะ เพียงว่ามันแค่มันเป็นประเด็นที่สลับกันไปสลับกันมา แกมซูเนตบอกว่าอะไรไหม เขาบอกว่า ผมบอกเชื่อผมดิ ผมเคย ผมเคยพูดไปแล้วตั้งแต่ตอนนี้ ตอนที่ป็อกบา ผมบอกแล้วว่าป็อกบาจะไม่ประสบความสำเร็จกับ manchester united นะครับ แล้วแล้วมันก็จริงนะครับ แกมซูเนตเขาก็พูดแบบนั้นเขาบอกว่าเห็นไหมล่ะ นั่นคือเคสตัวอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วมันจริง ครั้งนี้ก็น่าจะจริงเช่นกัน อ่า ก็มาติดตามชมดูมารอดูกันครับว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่แกมซูเนตพูดเนี่ยจะจริงหรือไม่ คาเซมิโร่เป็นนักเตะที่ดัดดาธรรมดา อย่างที่เขาพูดหรือเปล่า ลิซาโด มาร์ติเนซสุดท้ายแล้วจะเผยจุดอ่อนจะกลายเป็นจุดอ่อนของแมนยูจริงหรือเปล่าถ้าจริงก็ต้อง กลับมาสู่หกเขา นะครับแต่ถ้าไม่จริง คุณจะรับผิดชอบคำพูดคุณยังไงครับแกรมซูเนส เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับกับประเด็นนี้ของแกรมซูเนสกองกลางหนวดหินนะซึ่งปัจจุบันกลายเป็นกูรูที่ อือหือไม่รู้จะ นะฮะ อ่ะเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันทุกความคิดเห็นนั้น ไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกมันจะถูกก็ต่อเมื่อมันถูกพิสูจน์ในสนามมันถูกพิสูจน์ในสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ตามมานะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับกด Subscribe ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราช่อง Sportbar News นะครับกับผมก็อยู่ในช่วงของ Sport Bar Update ก็จะมีทั้งช่วงที่เกี่ยวกับข่าวข่าวทั่วไปช่วงที่ข่าวที่เกี่ยวกับฟุตบอลโลกหรือบางครั้งจะเป็นข่าวกระจุกกระจิกสนุกสนานสาวๆแจ่มๆก็จะหยิบมาชื่นชมหยิบมาเล่ากันว่ามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในช่วงนั้นๆช่วงคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ